ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี่ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official สวัสดีครับ ผมป่วนมวยโลก แอดมินเสียงหวานเจ้าเดิมนะครับผม เจ้านูน น็อคเอาท์ ซี พี เอฟ แชมป์โลก WBA Super World ในรุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ หลังจากที่ห่างหายไปจากสังเวียนถึง สอง ปีเต็ม ตอนนี้เจ้านูนก็ได้มีคิวขึ้นป้องกันแชมป์โลกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฟต์สำคัญของแชมป์โลกชาวไทยรายนี้นะครับ เพราะน็อคเอาท์จะต้องเดินทางออกไปชกถึงต่างแดนเลยทีเดียว ซึ่งคู่ชกของเขานั้นเป็นถึงรองแชมป์โลกอันดับที่ แปด นั่นก็คือทาง Alex Winwood แชมป์ WBC อินเตอร์ ในรุ่นมินิมัมเวท ชาวออสเตรเลีย เชื้อสายอบอริจิน โดยศึกนี้จะระเบิดกันที่สังเวียน เอช บี เอฟ Stadium เมืองเพิร์ธ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย ในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ และวันนี้ทางแอดมินป่วนมวยโลกก็จะมาวิเคราะห์ศึกนี้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน และใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในไฟต์นี้ไปได้ครับผม มาเริ่มกันที่ส่วนสูงช่วงชก และสถิติการชกของทั้งคู่กันครับผม เริ่มกันที่แชมป์โลกชาวไทย น็อคเอาท์ ซี พี เอฟ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีแล้ว ชกมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ไฟต์ น็อก เก้า ไฟต์ และยังไม่เคยแพ้ใคร ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ช่วงชกยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยถนัดขวาหรือออร์โธดอก จุดเด่น น็อคเอาท์นั้นมีสไตล์การชกที่หลากหลาย เอาตัวรอดเก่ง บู๊ก็ได้ บุ๋นก็ดี จับจังหวะคู่ชกได้ดี ชกมวยใช้สมอง อ่านเกมคู่ชกตลอด ไม่บุ่มบาม มีหมัดหน้าที่ดี ชิงจังหวะออกก่อนได้ดี และที่สำคัญ มีลูกบวกที่คมและแม่นมาก ยืนระยะได้ดี ระเบียบวินัยนี่ไม่ต้องห่วงเลย จุดอ่อน หมัดไม่หนักเหมือนชื่อ ไม่ใช่ประเภทโป้งเดียวจอด เป็นมวยที่เครื่องร้อนช้า และที่สำคัญ คางของน็อกเอาท์ช่วงหลังเนี่ย เริ่มโดนและมีอาการสะอึก มีวูบมีเอียงให้เห็น อาจจะเป็นเพราะว่าสังขารก็เริ่มโรยลาตามสภาพ และการเลื้อเวทีไปถึง สอง ปีนั้น จะทำให้มีปัญหาในไฟต์นี้หรือไม่ มากันที่ผู้ท้าชิง Alex Winwood ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชกมาแค่ สี่ ไฟต์เท่านั้นเองนะครับ ชนะรวด และชนะน็อกไปได้ สอง ไฟต์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ส่วนช่วงชกเนี่ย ในฐานข้อมูลไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าแอดมินดูจากสายตาและเทปการชกเนี่ย น่าจะใกล้เคียงกับทางน็อกเอาท์นะครับ และ Alex Winwood ก็เป็นมวยถนัดขวาหรือออร์โธดอกเหมือนน็อกเอาท์ด้วย จุดเด่นเป็นมวยที่เบสิกแน่น เข้าออกรวดเร็ว คล่องตัว ออกหมัดได้คม แม่น สายตาดี สเต็ปเท้าดี ตามสไตล์มวยสากลสมัครเล่น มีความหนุ่มความสดมากกว่าน็อกเอาท์นะครับ จุดอ่อนคงเป็นเรื่องการยืนระยะที่ยังไม่เคยชก สิบสอง ยกเต็ม และความทนมือทนหมัดนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหน หลังจากเทียบส่วนสูงแล้วสถิติการชกแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าน็อกเอาท์เหนือกว่า ทั้งในเรื่องประสบการณ์ การผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า ส่วนทางวินวูดก็คงจะได้เปรียบเรื่องการชกในบ้านเป็นหลัก มาพูดถึงรูปเกม แอดมินมองว่าช่วงต้นเกมยกหนึ่งถึงยกสาม น็อกเอาท์ก็คงจะชกตามสไตล์ คือดูเชิง จับจังหวะ ลัดกุม ป้องกันตัว ยิงหมัดหนึ่งสอง ขู่ในบางจังหวะ และคอยหาจังหวะบวก ยิงขวาตรง ใส่ผู้ท้าชิงเป็นระยะ อาจจะชกโดนบ้าง วืดบ้าง ส่วนผู้ท้าชิง Alex Winwood ก็คงจะใช้สายตาโยกหลบ และค่อยๆหาจังหวะ ยิงขวาแม่นๆ และฉากออก ตามสไตล์มวยสากลสมัครเล่น ทั้งคู่น่าจะยืนจ้องและหาจังหวะทำเกมกันกลางเวทีมากกว่าในช่วงต้นเกม แต่ว่าการออกไปชกนอกบ้าน หากมาชิงจังหวะรอจังหวะคู่คี่สูสีแบบนี้ แน่นอนเลยว่าผลเสียนั้นอาจจะเกิดกับเจ้านูนแน่นอน และแอดมินมองว่าเจ้านูนจะเริ่มเบียด เริ่มเดิน เริ่มทำ เริ่มบวก ใส่ทางผู้ท้าชิง หลังจากเลยยกสี่ไปแล้ว ส่วนวินวูดก็คงจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น ตีหัวเข้าบ้าน ทำแล้วฉากออก แต่ก็นั่นแหละครับ แม้ว่าวินวูดจะมีเบสิกมวยสากลสมัครเล่นมาเยอะ แต่เขานั้นเป็นมวยที่ถอยไม่สุด มีเผลอหยุดเปิดหน้าแรกลองของอยู่บ่อยครั้ง การ์ดขวาชอบตก และดึงหมัดไม่ค่อยพ้น ไฟที่ชกกับเรเนลิสกูเตเลส ก็โดนลูกบวกขวา ทำท่าเอียงมีวูบไปหลายๆดอก การป้องกันตัวไม่ได้ดีอย่างที่คิด การปรับสไตล์การชกจากสากลสมัครเล่น มาชกสากลอาชีพนั้นยังขาดขาดเกินเกิน การยืนระยะก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ ยิ่งมากยกก็ยิ่งขาปัด ยิ่งยืนเป่าปาก และวินวูดเคยชกมากสุดแค่แปดยกเท่านั้น และครั้งนี้ต้องชก สิบสอง ยก แอดมินมองว่าจะมีผลแน่นอนไม่มากก็น้อย และประสบการณ์ที่น้อยกว่าของเรา ต่อให้ชกในบ้าน เวลาขึ้นเวที อาจจะมีตื่นเต้น มีเหวอหรือเปล่าก็ไม่รู้ และที่สำคัญ คางจะทนได้มากน้อยแค่ไหน โดนแล้วใจฝ่อหรือไม่ หากเจอลูกคมๆแม่นๆ ดักบวกดีๆ น่าคิดว่าจะเป็นยังไง ในขณะที่เจ้านูน เรื่องการบู๊ การบุ๋น การเปลี่ยนเกม โมเมนตัมมาเป็นของตัวเอง คือจุดแข็งของเจ้านูนอีกข้อหนึ่ง และประสบการณ์การออกมาชกนอกบ้านของเจ้านูนนั้นก็มีมาแล้ว ตอนไปชกกับเสี่ยวเจ้าจง เรื่องการตื่นเวที เรื่องใจฝ่อกับเสียงเชียร์ สำหรับเจ้านูนแล้ว แอดมินมองว่าคงไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคงเป็นเรื่องการเลื้อเวที ความอึดอัดสนิมเกาะ อาจจะมีผลกับเจ้านูนไม่มากก็น้อยนะฮะ แต่ส่วนตัวแอดมินก็ยังเชื่อว่าการผ่านมวยประสบการณ์ของเจ้านูน จะเพียงพอให้สู้กับวินวูดไฟต์นี้ได้อย่างสนุกแน่นอน แต่ถึงขั้นจะกดนับกดน็อกได้ไหมนั้น อันนี้แอดมินมองว่าคงจะยาก และเชื่อว่าหากเลยครึ่งทางไปแล้ว เจ้านูนน่าจะคุมเกมได้ งัดเอาลูกกอด ลูกตบ ลูกกดและกอด กอดและตบ กดแล้วกอด มาสู้จนครบยก ป่วนมวยโลกฟันเฟิร์มไฟต์นี้ว่าเจ้านูนน็อคเอาท์ ซี พี เอฟ จะชกประคองตัวใช้ประสบการณ์ที่มี เอาชนะคะแนน Alex Winwood ไปแบบระทึกตื่นเต้น ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จอีกครั้ง เตรียมหาไฟต์โกยเงินเยนที่ญี่ปุ่นในไฟต์ต่อไปได้เลย และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ระหว่างเจ้านูนน็อคเอาท์ ซี พี เอฟ ปะทะ Alex Winwood นะครับ แฟนๆบอทมวยโลกคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผม และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ